ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโรงเรียนบ้านขี้นากศรีธรรมวัฒน์ราชอนุกูล
เรื่องการสะกดคำมาตราแม่กก
แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงมีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กมมีมอมาสะกด ลมแต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกด โปรยปุยเฉยลอยแม่เกามีวอแหวนสะกด กาวเปลวเปรี้ยวแมวแม่กกมีกอไก่สะกด ปักเด็กเมฆแฝกปากหอยทากบาริจาก แม่กบมีบอใบไม้สะกด กราบบาบลาบดิบแม่คนมีนอนหนูสะกด จานบ้านหินคลานแม่กดมีดอเด็กสะกด แปดก๊าซตรวจขวดจรวดตำรวจผู้หมวด
มาตราแม่กก มาตราแม่กก คือคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกด และคำที่ออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกด เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำในมาตราแม่กกกันดีกว่าค่ะ ปาก คำว่าปาก มาจาก ปอปลา ผสมกับสระอา และกอไก่ สะกดว่า ปอ อา กอ อ่านว่า ปาก ถูก คำว่าถูก มาจากท้อถุง ผสมกับสระอู และกอไก่ สะกดว่า ถอ อู กอ อ่านว่า ถูก โบก คำว่าโบก มาจากบอใบไม้ ผสมกับสระโอ และกอไก่ สะกดว่า บอ โอ กอ อ่านว่า โบก ผูกเชือก คำว่าผูกเชือกสามารถแจกลูกสะกดคำได้ดังนี้ คำว่าผูกมาจากผอผึ้งผสมกับสระอูและกอไก่สะกดว่าผออูกออ่านว่าผูก คำว่าเชือกมาจากชอช้างผสมกับสระเอือและกอไก่สะกดว่าชอเอือ กออ่านว่าเชือก รวมเป็นผูกเชือก ปลูกผัก คำว่าปลูกผักสามารถแจกลูกสะกดคำได้ดังนี้ คำว่าปลูกมาจากปอปลาลอลิงผสมกับสระอูและกอไก่สะกดว่าปอลอ อู กออ่านว่าปลูก คำว่าผักมาจากผอผึ้งผสมกับสระอะ และกอไก่สะกดว่า ผออะ กออ่านว่าผัก รวมเป็น ปลูกผัก ต่อไปเรามาดูคำที่มาจากมาตราแม่กดกันนะคะ มาตราแม่กดคือคำที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกด เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำในมาตราแม่กดกันดีกว่าค่ะ พูด คำว่าพูดมาจากพอพานผสมกับสระอูและดอเด็กสะกดว่า พอ อู ดออ่านว่า พูด แปด คำว่าแปดมาจากปอปลาผสมกับสระแอและดอเด็ก สะกดว่าปอ แอ ดออ่านว่าแปด ขาด คำว่าขาดมาจากขอไข่ผสมกับสระอาและดอเด็ก สะกดว่าขออาดออ่านว่าขาด มิดชิด คำว่ามิดชิด สามารถแจกลูกสะกดคำได้ดังนี้ คำว่ามิด มาจากมอม้า ผสมกับสระอิ และดอเด็ก สะกดว่า มอ อิ ดอ อ่านว่า มิด คำว่าชิด มาจากชอช้าง ผสมกับสระอิ และดอเด็ก สะกดว่า ชอ อิ ดอ อ่านว่า ชิด รวมเป็น มิดชิด ปิดเปิด คำว่าปิดเปิด สามารถแจกลูกสะกดคำได้ดังนี้ คำว่าปิด มาจากปอปลา ผสมกับสระอิ และดอเด็ก สะกดว่า ปอ อิ ดอ อ่านว่า ปิด คำว่าเปิด มาจากปอปลา ผสมกับสระเออ และดอเด็ก สะกดว่า ปอ เออ ดอ อ่านว่า เปิด รวมเป็น ปิดเปิด เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ สนุกกันหรือเปล่าคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วกลับมาพบกับพี่ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย